ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ด บุคคลผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดีได้แก่ อนุมาตราหนึ่ง เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ลูกหนี้ตามคำพิพากษา และในกรณีที่มีการอายัดสิทธิเรียกร้อง ให้รวมถึงลูกหนี้แห่งสิทธิเรียกร้อง ผู้ทรงสิทธิเรียกร้อง หรือผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องนั้นด้วย อนุมาตราสอง บุคคลผู้มีทรัพยสิทธิ์หรือได้จดทะเบียนสิทธิของตนเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ถูกบังคับคดี อนุมาตราสาม บุคคลซึ่งได้ยื่นคำร้องขอตามมาตรา สามร้อยยี่สิบสาม มาตรา สามร้อยยี่สิบสี่ มาตรา สามร้อยยี่สิบหก และมาตรา สามร้อยยี่สิบเก้า เกี่ยวกับทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องที่ถูกบังคับคดี อนุมาตราสี่ บุคคลผู้เป็นเจ้าของรวม หรือบุคคลผู้มีบุริมสิทธิ สิทธิยึดหน่วง หรือสิทธิอื่นตามมาตรา สามร้อยยี่สิบสอง เกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือสิทธิเรียกร้องที่ถูกบังคับคดี อนุมาตราห้า บุคคลอื่นใดซึ่งต้องเสียหายเพราะเหตุแห่งการดำเนินการบังคับคดีนั้น